สวัสดีค่ะอยู่กับน้อยแทรกเตอร์นะคะ อาจจะย้อนแสงนิดนึงนะคะทุกคน ตอนนี้ก็ประมาณบ่าย 3 โมงนะคะ พามาดูอะไรค่ะ ติดไหมติดไหม <laughs> ก็ลากไม้ไปน้ำเนาะ คือจะมาเอาท่อนะคะ เราจะย้ายท่อนะคะทุกคน จากหางสวนนะคะ ไป ไว้หน้าสวนนะคะทุกคน โอ้ย ติดอันนั้นคือเก่า อ้วยอ้วยไปทางพุ่นได้บ่ รุดรุดรุด ยกขึ้น ออกมา โอเค โอ้ยเอานี้บันไดกับบ่ม่มเนาะ <laughs> ไม่น้ำขางร้ายหมด บ่เอาไปเทื่อละสองว่ะ
พวกเที่ยงทาง
มันต้องลากไปเทื่อละสอง สรุปจะเอาไปครั้งละสองท่อนนะคะทุกคน ไม่มีรถเข็นนะคะ ก็เลย ได้ใช้รถไถนะคะ
อะ
กิ่งไม้ตัดได้บ่
อยู่ไส ได้ นั่นละ ตัดเลย
ตอนนี้ก็เปลี่ยนมาใส่ด้านหางแล้วนะคะทุกคน ก็จะย้อนแสงสะท้อนเป็นฝ้าๆสักหน่อยนะคะ มาได้ครึ่งทางแล้วนะคะ <laughs> ตอนนี้ก็ขี่รถตามนะคะทุกคน ก็น่าจะประมาณ1 กิโลนะคะทุกคน จากท้ายสวนนะคะ มาถึงข้างหน้านะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ